อ่ะเปิดภาพมาคลิปนี้พ้อกันกับบรรยากาศช่วงค่อยค่ำลงแลงครับพี่น้องผม ช่วงแสงตะเวนกำลังจะลับปลายไม้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ เบิ่งแสงตะเวนช่วงค่ำๆครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ครับพี่น้องผมป๊อดโธ่ ลมก็เริ่มพัดช่วยๆมาแล้วครับพี่น้องผมฟ้าฝนก็คือสิเบิดแล้ว ฝนสิผ่านไปแล้วมั้งพี่น้องลมเริ่มเปลี่ยนทางแล้วเนี่ย น้ำอยู่นาก็เริ่มจะแห้งจะลดแล้วครับผมบัดนี้ อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องสู่คู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เมื่อนี้เปิดภาพมาทักทายกัน กับบรรยากาศช่วงค่ำๆครับพี่น้องผม มาพ้อกันช่วงนี้ออกมาที่หน้าพ่ออุบลอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องออกมาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งเขาอีกก่อนครับพี่น้องผมหลังจากที่ ไปงานไปหมองหันหมองนี้มาบ้านครับผมกลับมาออกมาให้มาหน้าครับผม อ่ะมาหอดหน้ากันตอนนี้ก็เริ่มค่อยค่ำลงแรงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเขาเบิ่งหน้าน้ำกันครับผมไปเบิ่งความคืบหน้าของเพิ่นครับพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผมไป อ่ะตัดภาพมาบ้านนี้เบิ่งบรรยากาศทงหน้าช่วงค่ำๆกันครับพี่น้องผม มื้อนี้ออกมาทงหน้าช่วงค่ำๆครับพี่น้องหลังจากที่ไปธุระข้างนอกมาครับผม ออกมาเบิ่งน้ำเบิ่งเขาอีกก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งความคืบหน้าของเพิ่นครับผม ลมก็เริ่มพัดช่วยๆแล้วครับพี่น้องลมมาจากทางด้านเหนือแล้วคาดว่าฝนก็คือสิเริ่มเบิดแล้วครับพี่น้องผมบัดลมหนาวคือสิมาแล้วครับผม ไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำน้ำกันครับผม น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วมั้งป่านนี้ ลดเร็วมากเลยครับพี่น้องน้ำก็ได้ เนี่ยเบิ่งงานนี่ครับพี่น้องคลิปที่แล้วพาพี่น้องก็เบิ่งน้ำก็มีนะครับเนื่องจากว่าเพิ่นหัวครับพี่น้อง น้ำซึมน้ำหัวออกจากจุดนี้ครับพี่น้องผมนี่ พอมาปิดไว้ว่าฝนสิมาอีกกับบ่มาจ่อยพี่น้องเอ้ยมีติ่งติ่งบาดนี้ มีแต่ลมนะครับผม มามื้อนี้ก็เริ่มออกห่วงหลายแล้วครับผมบาดนี้ อ๋อพี่น้องเอ้ยเริ่มสิออกห่วงตัวกันหน้าแล้วครับผม นี่เบิ่งงานนี่ ถือแสงแดดก็จะบ่เห็นชัดปานใดครับพี่น้องบ่คือยามมื้อเช้านะครับผมมันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับพี่น้อง นี่ครับเริ่มจะออกห่วงหลายแล้วครับผมบัด เกือบจะทั่วนาแล้วครับผม เสียดายพี่น้องเอ้ยน้ำหัวถิ่มเบิดบางแน่บ่มีน้ำจักเม็ดเลยงานนี่ เนี่ย บ่มีน้ำจักเม็ดเลยครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดน้อเขาเพิ่นสีเม็ด สมบูรณ์ให้บ่เนาะพี่น้อง งานอื่นก็พอมีอยู่งานนี้เพิ่นหัวออกครับพี่น้องเอ้ยซึมออกจนระเบิดเลยครับผมบ่ยั้งเลย ไปพี่น้องย่างเลาะลงไป เบิ่งทางด้านล่างน้ำกันครับผมแสงตะเวนตอนนี้ก็ป๊อดโทษเบิ่งเนี่ยพี่น้อง คุณนะเริ่มจะรับปลายไม้ไปแล้วครับผม ไปไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน เบิ่ง นี่แถวนี้เริ่มออกห่วงหลายแล้วมาคลิปที่แล้วก็บ่ทันหลายครับผมบาดนี้มามื้อนี้ อ๋อโธ่เริ่มออกหลายแล้วครับผมสิทั่วงานหน้าละ อีก สามสี่ มื้อไปหน้าก็คงจะเต็มงานหน้าแล้วครับผม คุณนะ ซึ่งบรรยากาศช่วงนี้เป็นถือแสงตะเวนยามมื้อแลงครับพี่น้องก็จะเป็นออกสีเหลืองๆทองๆจังหน่อยครับพี่น้องผม ออกมายามใดก็โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นความคืบหน้าของเพิ่นก็ชื่นใจครับผม ดีใจนะครับพี่น้องเบื้องหน้าของเพิ่นก็ ทั้งพุ่นก็งามคือกันครับพี่น้องของเพิ่นก็บ่ทันออกห่วงหลายอยู่ ส่วนของพ่อวนออกก่อนนะครับผมรู้สึกว่าจะออกก่อนอยู่ ไปพี่น้องลงไปเบิ่งข้างล่างพุ่น เบิ่งแสงตะเวน <laughs> พาดโทษสะท้อนกับแสงตะเวนครับพี่น้อง เบิ่งแสงตะเวนสะท้อนมาพุ่นนะ นี่ทั้งนี้ก็เริ่มออกหลายก็ทั้งพุ่นแต่มานั่นคลิปที่แล้วว่าท่านออกครับผมนี่ก็เริ่มออกเรื่อยๆอีกจักมือสองมือก็สิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึงครับผมนี่มามื้อนั้นบ่ทันหลายบัดนี้หลายแล้วครับผมเบิ่งเนี่ย ก็เริ่มมืดลงก็เริ่มจะเห็นชัดนะครับพี่น้องบัดแสง ตะเวนกำลังจะบัง ต้นไม้นะครับผมบังปลายไม้พุ่นนะ นะครับผมก็เริ่มจะเห็นชัดนะครับห่วงเขานี่ครับผม ก็เริ่มเห็นหลายนะครับพี่น้องผมอุ้ยน้ำก็ลดลงหลายครับพี่น้องที่ละ ท่านี้ยังมีน้ำพ่อเพิ่นได้เลี้ยงเขาอยู่ครับผม แต่งานข้างบนโอ้เสียดายพี่น้องเอ้ยน้ำ ซึมออกเบิดมาเบิ่งมื้อนั้นหาบ่เห็นนะครับผมพอมาเห็นยังน้ำเบิดแล้วนะครับผม นี่เบิ่งของเพิ่นก็บ่ทันออกเด้ครับพี่น้องท่านนี้สิเป็นข้าวเหนียว หรือจังใดก็บ่ทราบนะครับผมคาดว่าสิเป็นข้าวเหนียวนะครับผม บ่ทันออกเลยนะครับ นี่แหละ อ่า อาจจะเป็นเพราะปุ๋ยต่างกันหรือจังใดก็บ่ทราบครับพี่น้องของพอวนออกก่อนเบิดเลยเนี่ยออกก่อนเบิดเลย อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยมาจุดนี้ยามใด พอวนมาเห็นหม่องนี้ยามใดว้าโธ่อยากได้ แบบนี้เบิดเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋สิได้เนาะ เนี่ยมึงเนี่ย ผู้นำมามื้อนี้ป๊อดโธ่เต็มเลยครับพี่น้องผม ผู้นะมึงเนี่ย ถือว่าห่วงก็โอเคอยู่ครับพี่น้องห่วงเพิ่น นี่มาจุดนี่ป๊อดโธ่พี่น้องเอ้ย เนี่ย ผู้นะ นี่ท่านนี่ห่วงเพิ่นก็เริ่มจะ โค้งลงแล้วครับพี่น้อง ที่กำลังเป็นห่วงต่างๆอยู่กับหลายครับผม หญ้าก็โอ้หญ้าก็เริ่มหลายแล้วครับพี่น้องผมเพิ่นมาตัดเอามาทั้งพี่ตีพี่น้องเอ้ยพี่ทั้งพี่บ่งามเลยนี่ จุดนี้สิแก้ไขอย่างนะครับพี่น้องผมจุดนี้ ปีต่อมา ต้องใช้ปุ๋ยคอก หรือใบไม้มาลงอย่างหลายเลยครับผมจุดนี้ต้องแก้ไขให้ได้ครับผม ต้องแก้ไขให้เพิ่น ขึ้นโตให้ได้ครับผมปีนี้ก็ยอมรับว่าพลาดนะครับเฮาบ่ทันหูพื้นที่ปานใด เป็นปีแรกนะครับในการมาเฮ็ดนาปีนี้ นะครับผม แต่กี้มีแต่ลุงเพิ่นเฮ็ดครับพี่น้องลุงกับป้าเพิ่นเฮ็ดก็เลยบ่เข้าใจนะครับผม ของเพิ่นก็เริ่มบอกหลายคือกันครับพี่น้องเป็นบางจุดบางช่วง เป็นข้าวเหนียวแล้วมั้งนี่เบิ่งก่อนนะข้าวเหนียวบ่นี่ เป็นข้าวเหนียวเด้นี่ ต้องจะแม่นครับพี่น้องผม ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าวุ้นี่ เบิ่งบ่ทันออกครับพี่น้อง ไปไปพี่น้องไปเบิ่งด้านล่างน้ำกัน มาหาปิดน้ำไว้ครับพี่น้องเพราะว่าน้ำกันปล่อยให้ออกไปว่าได้แล้วครับผมเพราะว่าตอนนี้ฝนก็คาดว่าสิเบิดเบิ่งลมพัดช่วยๆครับพี่น้องผมช่วงกลางเว้นลมแห้งๆครับผม ช่วงกลางเว้นลมแห้งนะครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำครับพี่น้องช่วงค่ำๆตะเว้นก็เริ่มค่ำลงค่ำลงพี่น้องแสงก็เริ่มจะหายไปเรื่อยๆนะครับผม ปาโทษมาทางผีครับพี่น้องผม มาทางนี้เริ่มจะเยอะแล้วบานอีกจักหน่อยก็ จะเป็นรวงโค้งลงนะครับผมอีกหน่อยหนึ่งบ่ทันดนนะครับผม อีกสองสามมือ ขนาดจะเห็นไปเต็มหน้านะครับพี่น้องผม ชีวิตชาวนานะครับพี่น้องเห็นเขา ในไฮ่ในหน้าที่เขาเฮ็ดไว้นะครับเพิ่นคืบหน้าขึ้นมาให้เขาเห็น หมากเห็นผลนะครับพี่น้องก็ดีใจแล้วคนเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาครับผมมึง อันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ครับพี่น้องผมน้ำยังพอมีอยู่ กับบ่หลายครับพี่น้องน้ำบ่มีหลายนะครับเพราะว่า กักน้ำไว้บ่หลายนะครับ เอาพอได้เลี้ยงเขาเบิ่งของเพิ่นบ่ทันออกหลายครับพี่น้องพอวนออกหลายกว่าเพิ่นนะครับผมนี่นี่ของเพิ่นออกทั้งหลายเลยนี่หน้าญาติพี่น้องกัน นะครับผมอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้เป็นคู่ขั้นแดนครับพี่น้อง นี่ของพ่ออุบลออกหลายนะครับผมเปรียบเทียบใส่กัน ระหว่างปุ๋ย สูตรเสมอ หรือว่าจะแตกต่างด้วยเขาก็ว่าทราบครับพี่น้องนี่จังทะเบิงนะครับผม กับปุ๋ย ที่พ่ออุบลใส่ครับผมซึ่งเจ้าของปุ๋ยเพิ่นก็ว่า จังทะเบิงของเจ้าต้องออกก้อนหมูทั้งหมดเพิ่นว่าของเจ้าต้องออกหลายกับแม่นความเพิ่นอีหลีครับพี่น้องที่ล่ะ นี่ ออกออกหลายเนี่ยครับผมออกแบบว่า นี่ล่มกลับมาครับพี่น้องโอ้ยล่มอยู่จุดเดียวนี่แหละจุดอื่นก็บ่ล่มครับผม นี่ของเพิ่นบ่ทันออกเห็นปะ บ่ทันมีห่วงเลยเด้ แต่ของพ่ออุบลออกเต็มเลยนี่เปรียบเทียบใส่กันมึงทีนะครับพี่น้องหน้าติดกันนะครับผม อันนี้มาปิดน้ำไปครับพี่น้องโอ้ยมาปิดน้ำบ่มีฝนนะครับผม ฝนหมดแล้วนี่เบิ่งเนี่ยหนูนาเพิ่นมาเจาะ โอ้ยหนูนานี่สำคัญนี่ครับพี่น้องผมเพิ่นจะมาเฮ็ดให้น้ำหัวน้ำซึมออกเบิด ไปครับพี่น้อง เลาะมาคือเก่าแล้วครับพี่น้องผมพอกัน กะจังซี่ล่ะพี่น้องเออชีวิตคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็พาพี่น้องมาเบิ่งไร่เบิ่งนา บ่เบิ่งนาก็เบิ่งสวนอยู่ซ้ำนี่แหละครับผมโอ้ยทั้งปีเริ่มขึ้นนะครับพี่น้องบ้านนี่ ตรงที่ตัดใบนะครับผม เริ่มออกห่วงนะครับพี่น้องนี่โอ้มันขึ้นสูงตัวละครับผมอยากบอกห่วง นี่ นี่นี่พี่น้องเบิ่งบานนี่ เริ่มออกรวงแล้วเพิ่นก็สูงอยู่ตัวละครับพี่น้องโอ้ก็บ่สูงหลายนะครับผมก็เป็นแบบนี้แหละเขาตัด ตัดต้นเพิ่นลงนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละ ก็จะแตกต่างกันอยู่นี่ครับจุดนี้นะครับผมจุดนั้นบ่ได้ตัดนะครับผมมันก็สูงกว่ากันหลายอยู่ นะครับ สูงกว่ากันหลายอยู่พี่ทั้งพี่ครับผมไป งานนี้ก็ตัดคือกันครับพี่น้อง งานนี่ก็ตัดคือกันนี่ก็ได้ บอกห่วงหลายเลยบัดนี้ ทางนี้ยังมีน้ำอยู่ครับพี่น้องน้ำยังโอเคอยู่ เพราะว่าผมกักน้ำไว้สูงจุดนี่ น้ำทางนี้ยังหลายครับผมเนี่ยเต็มกันหน้าอยู่ บานนี้เปรียบเทียบใส่ของเพิ่นนี่ครับผมนี่หน้าติดกัน ยังไม่มีรวงเลยครับผมแต่ของพอวนออกเบิดละครับพี่น้องออกใกล้จะหมดแล้วครับผมเนี่ย นี่แหละครับความแตกต่าง จะเป็นพ่อปุ๋ยหรือเป็นพ่อเขาอันใดเราก็บ่ทราบนะครับพี่น้อง เรื่องแสงตะเวนซองมายังบ่แรง ปุ่นละ เรื่องบรรยากาศปูนทักปุ่นทักเทียงหน้าปุ่นครับผม โอ้ลมพัดเขาช่วยๆครับพี่น้องยังบ่แรงลมเป็นเย็นๆนะครับผม สงสัยลมหนาวก็จะเริ่มมาแล้วครับพี่น้องหรือว่าลมฝนก็บ่ทราบนะครับผม เออ ข้าวพริ้วสวัยตอนเย็นๆครับผม ตอนค่ำๆเหมือนตอนเย็นๆมันมันค่ำนะที่ครับพี่น้องมันเป็นยามเย็นนี่นี่ นะครับผม ดูข้าวพริ้วสวัยครับพี่น้องป้าดโธ่ เนี่ย ลมพัดข้าวพริ้วสวัยตามลมครับผม นะ ป้าดโธ่ ออกมายืนตรงหน้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศป้าดโธ่บรรยากาศดีครับเนี่ย นะลมเหนือพัดมากครับผมเบิ่งเขาบนผิวสวัยตามลมป้าดโธ่พี่น้อง ไปไปพี่น้องย่าง เบิ่งไปน้ำกันครับผม เห็นน้ำก็ยังโอเคครับพี่น้องมาเบิ่ง กับ มีงานเดียวแล้วครับพี่น้องโอ้ยเสียดายครับผมเขากำลังงามเลย น้ำแห้งนี่จาก เสียดายงานนี้บ่ทันออกห่วงอยู่ อีกจักสองสามมือก็น่าจะออกครับผมเนี่ยอีกสองสามมือครับผม ก็น่าจะออกแล้วนะครับ นี่งานก็ออกหลายแล้วมันมางวดที่แล้วคลิปที่แล้วบ่ทันออกอยู่ครับผม สองมือก่อนที่ผ่านมานะครับผมบ่ทันออกนี่เริ่มออกหลายแล้วครับผม ไป ไปดูด้วยกันครับผม เนี่ย มาปิดน้ำไว้เมื่อนั้น นี่ก็เกือบแห้งครับพี่น้องดีที่มาเห็นก่อนเนี่ยมาปิดไว้ คลิปที่ผ่านมานะครับผม นี่มาปิดไว้โอเคครับผมก็อยู่แล้วล่ะแต่ว่าน้ำเบิดแล้วครับผม ฝนบ่ว่าให้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาน แต่ฝนมากก็จะล่มเด้ครับพี่น้องบานนี้ แต่ฝนมาล่มมาบานนี้ล่มได้เขาก็ได้ นะครับผม นี่ครับ ลมพัดมาโชยๆครับผมช่วงนี้ ลมพัดมาเป็นช่วงๆช่วงๆครับพี่น้องมาจากทางด้านเหนือครับผม เบิ่งบรรยากาศ ช่วงค่ำๆครับผม รถก็หลายหลายเด้ครับพี่น้อง หน้าอยู่ติดถนนผุนผมบ่มผมบ่มมีรถยามมื้อแลง พ้นจากเลิกจากการจากงานครับผมกลับบ้านนะครับผม อ่ะหลายๆคนก็คงจะเป็นเวลาเลิกการเลิกงานนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเหตุการณ์เหตุงาน เมื่อยล้าทั้งวันนะครับผมตอนนี้เดินทางกลับบ้านขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนครับผมเดินทางถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับผม หลังจากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ ผมถึงบ้านพักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุขครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะครับผม ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ